สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game Fiverr ครับผมวันนี้ก็มาเร่งด่วนกันนิดนึงครับ พอดีมี NFT ฟรีนะครับผม เมื่อต้นเราเปิดไปที่แอป Binance ก่อนเลยนะครับแอป Binance ของเรานะ แล้วก็อย่างแรกนะครับก็คืออย่าลืมอัปเดตนะครับผมอัปเดตในส่วนของตัวแอปด้วยนะครับผมพออัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ กดตรงไหนก็ได้นะครับผมตรงหน้าจอตรงกลางจอเลยก็ได้นะ เลื่อนลงมาแบบนี้ครับ มันจะเห็นไหมครับ ด้านบนมันจะมีคำว่า drag down to marketplace ครับผมพอเรา drag down เสร็จปุ๊บครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ครับ เราจะเห็นคำว่า MOBOX ครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เห็นนะครับ ให้ลองเลื่อนดูนะครับ มันอยู่ล่างสุดนะครับ จะอยู่ล่างสุดนะครับผม โอเคนะครับ เรากดไปที่ MOBOX เลยครับ นะครับผม ตรงเนี้ยนะครับ ผมกดรับไปแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่กดรับครับ สามารถที่จะกดรับได้ฟรีนะครับผม กดรับได้ฟรีนะครับ ถ้ากดได้ดีๆนะครับ อนาคตอาจจะนำไปขายต่อได้ในตลาด second นะครับผม ตลาด second place นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเกมนะ ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยนะครับ พอดีเห็นมาว่ามันแจกฟรีอยู่นะครับ เดี๋ยวว่าจะมานั่งดูรายละเอียดอีกทีนะครับ ก็เพื่อคนไหนนะครับที่มีแอป Binance อยู่แล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับ รีบมากดดาวน์โหลดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะ ที่ผมมากดรับไว้ก่อนนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ แล้วดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ สวัสดีครับ